ญาตเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีความคืบหน้าอย่างไร
นายโกศลวัฒน์อินทุจันยงรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดเปิดเผยถึงความคืบหน้าการสอบสวนคดีนายชัยณัฐกรชัยยานันท์หรือตู้ห่าวกับพวกว่าวันนี้คาดว่าตำรวจจะส่งสำนวนการสอบสวนที่แล้วให้ทางคณะทำงานอัยการได้หลังจากเมื่อวันที่สี่มกราคมที่ผ่านมาการประชุมร่วมผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุคาดว่าจะส่งสำนวนทั้งหมดให้อัยการในวันที่แปดมกราคม
นะครับจะได้แจ้งให้ทราบต่อไปเดี๋ยวเรามีข่าวแจกนะครับเชิญฝ่ายประชาสัมพันธ์แจกข่าว
สำหรับขั้นตอนหลังรับสำนวนคณะทำงานอัยการจะส่งสำนวนให้นางสาวนารีตันทเสถียรอัยการสูงสุดพิจารณามีความเห็นแต่การส่งสำนวนคดีจะยังไม่มีการแถลงข่าวกับสื่อโดยจะพิจารณา ในวันที่จะชี้แจงต่อสาธารณชนหลังจากที่อัยการสูงสุดพิจารณามีความเห็นสั่งคดีแล้วค่ะ ส่วนการตรวจสอบประเด็นรถทัวร์ห้าร้อยคันของนายตู้ห่าวที่นายชูวิทย์พาดพิงอาจไม่ใช่ของนายตู้ห่าวโดยตรงประเด็นนี้โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติระบุว่าพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งให้ตรวจสอบแล้วโดยเฉพาะมีการพาดพิงหลานนายกรัฐมนตรีในฐานะหุ้นส่วนบริษัทเรื่องนี้จะต้องทำให้เกิดความกระจ่างค่ะ